สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับคลิปนี้ก็จะ มาเล่านะฮะอีกหนึ่งเคสที่เพื่อนๆอาจจะโดนอาจจะเจอนะครับ เคสอะไรเพื่อนๆลองฟังดูนะใครที่กำลังตั้งเป้าหมายนะครับไปที่โฆษณาในสตรีมนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อนยังไม่ถึง 5,000 คนนะครับ แล้วก็ 60,000 นาทีก็ยังไม่ได้ยังสะสมอยู่เพื่อนๆลองมาฟังนะผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาเจอเคสนี้นะครับก็คือ สมมุติว่าเราเนี่ยสะสมนาทีไปได้แล้วในช่วง60 วันนะครับ 60,000 นาทีเนี่ยเพื่อนๆเราได้ 60,000 นาทีมาแล้วในช่วง 60 วันนะครับข้อมูลหลังบ้านที่เราเข้าไปดู เมนูเครื่องมือนะฮะโฆษณาในสตรีมคลิกเข้าไปมันจะมีเกณฑ์ตัว 60,000 นาทีมันจะขึ้นสีเขียวให้เราเต็มมีเครื่องหมายถูกข้างหน้าด้วยนะครับ แต่บังเอิญเพื่อนเรายังไม่ถึง 5,000 คน อันนี้แหละปัญหาเนี่ยปัญหาเพื่อนๆต้องไปหาเพื่อนเข้ามาจะด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับ นะฮะเพื่อนๆต้องหาให้เต็ม 5,000 คนจะใช้วิธีที่ผมแนะนำก็ได้นะฮะในคลิปไลฟ์สดผมบอกละเอียดมากถ้าทำที่ผมแนะนำอันนั้นก็จะเร็วหน่อยเร็วมากนะฮะ แต่เพื่อนๆต้องหาเพื่อนเข้ามาแล้วก็อย่าลืม รักษานาทีไว้ด้วย ลงคลิปยาวคลิปสั้นปกติ ถ้าเป็นไปได้นะ เพื่อนๆก็ไลฟ์สดด้วยเพื่อสะสมนาทีเพื่อนๆต้องเข้าใจว่า 60,000 นาทีมันอยู่ในช่วง 60 วัน จำนวนวันมันวิ่งทุกวัน มันวิ่งทุกวันนะ แต่ถ้าวันแรกๆเนี่ยเราเก็บนาทีได้เยอะนะ แล้ววันมันวิ่งผ่านเกินวันที่เราเคยเก็บนาทีได้เยอะนาทีมันจะหายสวบไปเลยนะ มันจะหายไปในช่วง 60 วันแต่ข้อมูลหลังบ้านตรงเกณฑ์เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นนาทีสะสมมันจะขึ้น 60,000 ขึ้นไปเรื่อยๆนะนาทีมันจะขึ้นไปเรื่อยๆของมันนะครับแต่ 60,000 นาทีในช่วง 60 วันเราจำไม่ได้นะครับพอเราสะสมเพื่อนไปถึง 5,000 คนปุ๊บ นะเต็มทุกช่องเลยนะสีเขียวทุกช่อง แต่ 60,000 นาทีเนี่ยมันใช่ในช่วง 60 วันหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่นะครับถ้ามันไม่ใช่นะเพื่อนๆถ้ามันไม่ถึง 60,000 นาทีในช่วง 60 วัน แม้เครื่องมือแม้เราจะผ่านทุกตัวแล้วสีเขียวทั้งหมดแล้ว เครื่องมือก็ไม่ส่งมาให้เรา นะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีคำถามที่ว่าเอ้าเราต้องรอกี่วันถึงจะได้นะครับบางคนก็บอกว่ารอ7วัน15วันบ้าง30วันบ้างนะครับหรือให้ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเขาส่งเครื่องมือมาเองนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันก็คือ นาที 60,000 นาทีมันไม่ใช่ช่วง60วันแม้เราไปดูข้อมูลหลังบ้านว่าเฮ้ย มันขึ้น 70,000 แล้วนะทำไมยังไม่ส่งเครื่องมือมาสักทีนะครับ ก็เลยไล่ไปดูคลิปผิดนโยบายหรือเปล่าเอ้านโยบายก็ขึ้นสีเขียวอยู่ นี่แหละเพื่อนๆมันอยู่ตรงนี้ ฮะพอยต์มันอยู่ตรงนี้ก็คือ 60,000 นาทีมันไม่ได้อยู่ในช่วง60วันแม้นาทีสะสมทั้งหมดมันจะเพิ่มขึ้น อาจจะขึ้นเป็น 70,000 ก็จริงนะนั่นแหละเพื่อนๆผมอยากเพื่อนๆมาโดนตรงนี้นะครับ ผมก็เลยจะไม่แนะนำเพื่อนๆว่า ให้เพื่อนๆ ให้ผ่าน 5,000 คนก่อน ทำยังไงก็ได้ให้มันผ่าน 5,000 คนก่อน 5,000 คนคือจำนวนตายตัวนะครับไม่มีเพิ่มไม่มีลดไม่มีในช่วงอะไรมันไม่มี นะครับ 5,000 คนก็คือ 5,000 คนนะครับถ้าพอเราผ่าน 5,000 คนแล้วเนี่ยนาทีเราค่อยตามมาเราต้องได้ 5,000 คนก่อนแล้วก็มาได้ 60,000 นาทีนะครับ แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่านนะมันผ่านทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนเพื่อนๆเห็นไหมเกณฑ์อ่ะทำไมเกณฑ์มันถึงขึ้นว่า ต้องมีเกณฑ์อะไรเกณฑ์ด้านบนก่อนนั้นเพื่อนเห็นไหมมันไล่ความสำคัญลงมาเรื่อยๆ 5,000 คนต้องมาก่อนแล้วก็ถัดมาก็คือ60,000 นาทีก่อนที่จะถึง 5,000 คนก็คือนโยบายเราต้องไม่ผิด นะฮะ นี่แหละเพื่อนๆนะครับ ก็เลยจะบอกเพื่อนว่าใครที่กำลังสะสมนาทีนะ สำหรับคนที่ยังไม่ถึง 5,000 คน ไปทำยังไงก็ได้ให้ถึง 5,000 คนก่อนที่จะถึง 60,000 นาทีไม่งั้นมันจะดูยากว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วง นาทีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย เราได้กี่นาทีแล้วเนี่ยในช่วง60 วันนะครับ นะฮะผมก็มีแค่นี้แหละจะมาบอกเพื่อนๆนะครับกลัวเพื่อนๆจะมาเจอแค่นี้ แล้วก็อาจจะตีความไปไม่ตีความออกไปไกลเลยอ่ะเพื่อนๆแล้วก็เฮ้ยเราผ่านแล้วนะขึ้นเขียวทั้งหมดแล้วทำไมเครื่องมือยังไม่ได้นี่แหละเพราะอย่างนี้แหละครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเพื่อนโอเคนะครับสวัสดีครับ